สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทางช่อง YouTube Old School นะครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับมาชมรีวิวรถ Toyota Crown นะครับ MS55 นะครับ หลังจากที่ผมเอาเข้าไปเก็บงานทำสีทำภายในผ่านมาประมาณ 4-5 เดือนนะครับเพื่อนๆเพิ่งจะเสร็จนะครับ ตอนนี้รถอยู่ข้างหลังเราแล้ว เดี๋ยวเราไปชมแล้วกันว่าผมทำอะไรกับคันนี้ไปบ้างนะครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ฝาเครื่องให้ดูนะ คันนี้บอกเลยว่าทำมาเก็บงานมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ Toyota นะ 1G นะครับ ได้ติดรถมาเลยนะครับ ก็ เก็บห้องเครื่องให้ระดับหนึ่งนะครับ สายไฟก็เก็บให้ระดับหนึ่งนะครับ เครื่องยนต์ทำงานปกตินะครับ ใช้งานดีนะครับ เป็นกองเปลือยแล้วก็หม้อน้ำก็ไม่มีความร้อนขึ้นด้วยนะครับ ระบบไฟติดครบทุกจุดเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่า สวัสดีครับพี่อัน เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรถหน่อยนะพี่ เอาไปลงช่องเอาไปลงช่อง เดี๋ยวจะส่งรถแล้ว นี่พามาหาพี่อันให้พี่อันเก็บงานให้ นี่เพื่อนๆ ให้ดูครับว่าภายในนะครับ ผมเก็บงานให้สวยไหม นี่ตามสไตล์ของ Dodge Challenger เลยนะครับ นี่เอาแบบให้ลูกค้าดูนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ติดจองแล้วนะครับ วันนี้กำลังจะส่งมอบรถให้ลูกค้าก็เลยขอถ่ายรีวิวคร่าวๆให้ชมก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าคันนี้ผมก็ยังไม่ได้ใช้งานเองเลยนะ ปั้นเสร็จเก็บงานเสร็จก็ เอามาฝากพี่อัน ดูแลให้ต่อนะครับ เรื่องทำความสะอาดแล้วเก็บภายในห้องเครื่องทุกอย่างนะครับ โหเบาะ สวยงามมากครับ นี่ภายในนี่คือทำกับช่างที่ผมทำประจำเลยนะ ใช้เวลาทำประมาณ1 เดือนนะครับ ปั้นขึ้นมาใหม่หมดเลยนะ พรมหลังคานะครับ ทุกอย่าง ใช้ของใหม่หมดเลยนะครับ นี่เลือกสีเองนะครับ เป็นสีน้ำตาลทูโทนนะครับ ด้านบนส่วนด้านล่างก็จะเป็นสีดำนะครับนะ หัวเบาะตัวเบาะนี้ปั้นจากเบาะแจ๊สนะครับ ที่มันติดรถมานะครับเราก็ให้ช่างทำการปั้นให้ใหม่นะครับ แผงประตูทุกอย่างก็อยู่ในสภาพเดิมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่เขี่ยบุหรี่ แป้งติดเข้าไปเหมือนเดิมนี้ก็เป็นตัวปิดเปิดประตูไอ้นี้มือจับนี่ของเดิมนะ แล้วก็ไฟประตูก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ แล้วก็พวก คอนโซลกลางนี่ก็ปั้นขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันครับ แค่รถเป็นไงบ้างพี่ใช้งานได้ดีเลยครับพี่
ขับดี
พี่ลองไหม
ลองแล้วช่วงล่างดี เครื่องดี
ตอนแรกเขาจะมาขับกลับแล้วพี่แต่ผมก็กลัวว่าเดี๋ยวมีปัญหา ส่งไปเลยดีกว่า <laughs> ทุกคนดูข้างในต่อ อันนี้ก็คือคอนโซลหน้านะครับของเดิมนะครับหายากมากติดรถมาเลยนะเนี่ยพวกหน้าปัดแผงไมค์ของเดิมยังอยู่นะครับแต่ตรงนี้เราหุ้มขึ้นมาใหม่นะครับ ใช้หนังแล้วก็เดินได้ตะเข็บคู่นะครับอันนี้ก็บอกช่างทำขึ้นมานะครับแอร์ก็เป็นแอร์แขวนนะครับตัวนี้นะครับ เกียร์คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาด้วยนะขับดีมากนี่มี overdrive ด้วยกดแล้ว change เกียร์ด้วยแล้วก็พวงมาลัยนี้นะครับผมเพิ่งให้พี่แอนติดตั้งให้นะครับอันนี้ก็เป็นของ Toyota Crown เลยนะครับตรงรุ่นมันเลยนะครับแต่เตอเชอใช้ได้ปกติเลยนะครับกดได้3ปุ่มเลย อันนี้ก็เป็น ที่บังแดดนะครับ อันนี้ก็สั่งทำขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทรถกันดู กระจกนี้ของแต่งลืมบอกลูกค้าส่งมาให้ผมแต่งให้นะครับ คู่ละ 6,000 กว่าบาท ซ้ายขวา กระจกโคตรแพงเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อ ขึ้นมาอยู่รถแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้คลิปก่อนๆผมเคยทำไว้ก็กว่าจะได้ขับคันนี้ก็ประมาณหลายเดือนเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยครับ สวยมากๆ โหเข้าเกียร์ทีพุ่งเลยครับกระตุกกระตุกนิดนึง บอกเลยว่าคันนี้นะครับรถพร้อมใช้เลยนะขับใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวรถน้องจะมารับพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเราส่งขึ้นรถสไลด์กันเลยนะครับ นี่ ให้ดูการขับขี่ก่อนนะครับ บอกเลยว่าพร้อมใช้เลยคันนี้สวยจริงเสียดายมากปั้นเสร็จยังไม่ทำคลิปเลยเนี่ยเพิ่งจะทำคลิปแล้วน้องมารับพอดีเลยนะครับ นี่น้องมารับน้องมารับ ให้รถสไลด์มารับแล้วน้องเจมส์นะครับเดี๋ยวเราจะไปส่งรถให้ลูกค้ากันเลยนะครับทำคลิปแบบเรียวๆเลยวันนี้บอกเลยว่าเพิ่งทำให้สตาร์ทติดขับได้แล้วก็ส่งรถเลยนะครับ นี่ วนมาขึ้นพอดีเลย คันนี้ลูกค้าจองไว้นะครับตั้งแต่เดือนก่อนนะครับตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่มปั้นคันนี้ใกล้เสร็จนะครับทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหลือแค่ ทำภายในนะครับแล้วก็เนี่ยเตรียมส่งให้ลูกค้าเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปส่งกันที่ชลบุรี โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ถือว่าทำคลิปมาส่งรถให้ลูกค้านะครับ ก็เป็น Toyota Crown MS55 นะครับ ลูกค้าจองไว้1เดือนทำภายในทำเก็บสีให้เรียบร้อยแล้วก็พร้อมส่งให้นะครับใครอยากให้ผมปั้นคันไหนหรือว่าอยากให้ทำคลิปรีวิวคันไหนก็อย่าลืมนะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวรถในกลุ่มเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมให้ชมอีกเช่นเคยนะครับส่วนใครอยากดูรถคันไหนเป็นพิเศษก็พิมพ์บอกไว้ใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับเพื่อนสวัสดีครับ